เออปีอีกหนึ่งหนึ่ง
มันได้บ่บ่
อยู่เงาครับบาน นี่อีกนะครับ มายับมาพี่น้องหนึ่ง
มันปานเลยเลย
นี่อีกนะครับพุ่นนะ
อืม
คอนเพิ่นเอา
เห็ดชุก
อีกครับ พุ่นนะเอ้ย งามคือกันครับนี่อีกตัวนี้ โอ้พุ่นนะนะครับเข้ามาค้อนใหญ่ๆลมอยู่แนวนี้ก็ พุ่นนะ มาเด้อน้องหนึ่ง
เดี๋ยวไอ้เวียนหมุนอยู่
อีก
กำลังกำลัง สวยๆเลย
อีกน้องหนึ่งนี่
โอ้ย
เจ็บเอา
สวัสดีจ้าสวัสดีพ่อพี่น้องพร้อมหนึ่งหนึ่งกับแอนวินนะจ้า
สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าทุกท่านนะครับสวัสดีพี่ทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็มาพอกับบ้านวิ่งกำหนึ่งในเสาร์ที่ไรหนึ่งวันนี้
ในเสาร์ของวันพุธน่าจะตรงกับวันที่ยี่สิบหกจ้าเดือนพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจ้า
วันนี้เราขึ้นเขานะครับผมมาผู้บ้านน้องเมฆตำบลห้วยคาอำเภอบุญทลิก จังหวัดอุบลราชธานีนะครับหลังจากสองมือนะครับไปเอาเห็ดปวกอยู่ป่าย่างหน้าน้องหนึ่งเนาะ
แม่นจ้า
เมื่อวานก็มีเห็ดกอแดงนะครับแล้วก็เห็ดไข่หลายชนิดเนาะ วันนี้มาเรื่องเบิ่งนะครับผมจะได้เห็ดหยังในทั้งผู้นี่เนาะ
จ้า
ครับ
ไปจ้า
อ่ะเขามานี่ก็สิเขามาดงตะเคียนหินนะครับเพราะว่า วันนี้สิมาหาเห็ดหยังหนึ่งหนึ่ง
โอ้ยเห็ดบดแล้วอีกงามๆอุ้ย
นี่ นะครับ
งามคักคุณน่ะ
อ่ะจัดเลยหนึ่งหนึ่ง
พี่
เห็ดบดขอนนะครับ
ไป
หรือว่าเห็ดลม
พอดีอ่อนๆเลย
ดอกงามๆเลยนะครับ
หนาเนาะ
แมน เบิ่งไกลๆนะครับ ตัวนี้เป็นค้อนตะเคียนหินนะน้องหนึ่งเนาะ
เมียนจ้ะ พอดีแฮะ มือเป็นสีสันๆในเด้อจะยังเย็นอยู่
แม่นอากาศก็หนาวเย็นด้วยนะครับ
พี่
ติดกับทางใต้นะครับเป็นกำลังใจเอาใจซอยนะครับพ่อพี่น้องทางภาคใต้เฮา
พี่เด้อ
โดยเฉพาะ จังหวัดสงขลานะครับอำเภอหาดใหญ่น้องหนึ่ง
จ้า
สู้ๆนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ นะครับดอกเห็ด อีกหนึ่งนี่
เฮ้ย
เจ็บเอา
มันเกิดแต่แต่หึงไดล่ะนี่เอาเอียงคือดึงยากแท้ แกบ่
เอ้ย
เฮ้ย
ดอกเป็นใหญ่เป็นอ่อนแนวนี้แล้ว ปกติก็รุ่นนี้แหละครับมาตรฐานนั่นหนึ่ง นี่ ใบหูสาง
บ่เต็มขอน
เห็ดบด รุ่นนี้ก็บางหม่องเพิ่นเอิ้นเห็ดกระด้างเด้อครับนี่ แต่ว่าแถวเฮานี่บอกอีกเทื่อนึงคันอ่อนแนวนี่เอิ้นเห็ดบด นั่นตรงนึง
คันเฮ็ดกระด้างนั้นเฮ็ดแห้งเนาะ
แม่น อีกน้ำงาก็ออกครับ ปกติเพิ่นก็สิออกน้ำงาแหละก่อนนั่นตรงนึง
แม่นจ้ะ
แต่ว่าขอนยังเปียกแห้งอยู่เด้เนาะ
แม่นขอนกระเปียกคือเก่า
เมื่อคืนนี้อากาศลดลงเมื่อวานยังมื้อแลง อย่างหนาวเลยนะนึง
โอ้ยสวยแฮะ
อืม นะครับ ดอกเห็ดงามๆเลย อ่ะอันนึง ดอกอ่อนๆเพิ่น
โอ้หนาคัก
นี่นะครับ ก็ยังบ่เบิดสุขอนนะน้องหนึ่งเนาะ
ยังก็ย่อยแค่ใหญ่บ่ทันบ่ทันขอนบินเนาะ
เพราะว่าเพิ่นยัง เพิ่นออกบ่ทันพร้อมกันอยู่นะครับ
คุณขอนยังเปียกอยู่
แม่น นี่ผ้าเบิ่งอีกเช่นหนึ่ง นี่นะครับ
แตกก็แตก
ดอกแนวนี้เพิ่นเห็นแนวเนาะ
จ้ะ
นี่อีกนะครับ มายับมาพี่น้องหนึ่ง
ขาเลยได้เลย
สวยๆงามๆ
เอา เฮ็ดเรียน
ลาวเลยน้องหนึ่ง
เฮ็ดมีขา
ถือว่าพอดีเลยนี่เนาะน้องหนึ่งนี่
พอดีงามเลยจ้ะ
อ่อนๆเลยแหละครับนี่ หล่นได้หน่อยเกินไปกระจงเนาะน้องหนึ่งเนาะ
เนียนจ้ะ
ถ้าบ่ได้ดึงออกเพิ่นก็บ่เกิดใหม่อีกได้ครับจนกว่าดอกเก่าเพิ่นสิเปื่อยเนาะน้องหนึ่งเนาะ
เนียน
ก็สิว่าให้ฟังอีกเช่นหนึ่งสำหรับการเกิดของเห็ดบดขอนนี่ครับ มีพี่น้องบางท่านเพิ่นว่าคือบ่จงดอก <laughs> จงดอกไว้จงขาไว้เพิ่นว่า เดี๋ยวครับให้เบิ่งเทิงๆนี่นี่ครับนี่ เห็นบ่นี่จงไว้เนาะครับ แห้งไปเลยนี่น้องหนึงเนาะ
ได้ดึงออกเลยวิน
บ่มีแซมขึ้นมาเลยครับนี่ตัวนี้
ตัวนี้
คันบ่มีดอกเก่าเพิ่นอยู่เพิ่นก็สิเกิดใหม่แนวนี้ครับ นะ
อ่ะ
นี่อีกนะครับพุ่นนะ
อืม
ขอนเพิ่น ขอนนี่หลายนะครับก็สิย่างไปเรื่อยๆตอนย่างก็สิบ่ได้ถ่ายเบิ่งเนาะน้องหนึง
ถ่ายบ่ได้เด้ไอ้วิน วันนี้คือสมบูรณ์แฮงแท้
ก็สิเอาแต่ตอนพอเฮ็ดเลยแหละครับพ่อแม่พี่น้องเบิ่ง
เพราะว่าย่างนี่อุ้ย บ่ได้บอกน้องบ่ไปบุตริกผมบ่จักไอ้วินดิ
นี่ก็เปียกแห้งอยู่เลยครับนี่
มันเปียกอยู่เนาะ มองนี่สิถูกแดดบ่จักเพิ่นเลยออกเนาะ
แม่น อายุขอนเพิ่นนี่ก็สิประมาณสามสี่ปีถึงห้าปีเพิ่นละครับเพิ่นล้มแล้ว ใบโลนใบหยังเบิดเพิ่นเนาะ
แม่นจ้ะ
ขอนเพิ่นจังสิเพาะเชื้อครับ ได้เนี่ยน้องหนึ่ง
คือคือออก
อ่ะพี่
คือแต่อันเฮ็ดเด้อคนคือ
รุ่นนี้ก็ปากปีงใหญ่
ดอกนั้นเอามาให้ในเด้อไอ้วิน
เก็บให้ เออปีอีกหนึ่งหนึ่ง
มันให้พอบอกนะ
อยู่เงาครับบาน จะนี่จำเรียนหาบ่ จำเรียนบาทสมัยก่อนนั่นหนึ่งหนึ่ง บาทใหญ่ครับ
เอา นี่
ออกรอบที่เท่าไรละน้องหนึ่ง
โอ้ย
ออกคักๆนี่รอบที่สามหรอวะ แต่ว่าหมองค้อนสี่ไปว่าท่านหอดนะครับเลี่ยมน้ำ ค้อนตะเคียนหินนี่ละก่อนครับ
ท่านออกอีกบ่บูทางนั้นก็ได้
ครับ มาเรื่อยๆนี่ดงตะเคียนหินใหญ่นะครับมีแต่ต้นตะเคียนหินใหญ่อะไรอย่างนี้นะครับ อย่างนี้ก็ไล่ค้อนอยู่หลุนกันเบิ่งครับ นะครับเข้ามาค้อนใหญ่ๆลมอยู่แนวนี้ก็ คุณนะ มาเด้อน้องหนึ่ง มา
โอ้
ออกย่ำกลางนี่บ่
เอาเรื่องค่ะ
ออกมาหอดที เก็บเลย ดอกเขียวเพิ่นนี้เอาไว้สักก่อนรอบนี้ <laughs> เก็บออกนั่นน้องหนึ่ง
จ้ะ
ดอกอ่อนๆแกงหวานๆละลายในปากนี่ก่อนครับ ค้อนเพิ่นหมังคือผมบอกให้ฟังแล้วนะครับว่าท่านแห้งแห้งเนาะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ
แต่ว่าก็สิได้เก็บอีกเรื่อยคือเห็ดป่าละเห็ดอัน ดอกนี่เนาะ
แม่น
เบิ่งจะเห็ดปวกยังเก็บซองมืออยู่ครับ ทั้งปลาลางนี่ก็เห็ดก็เห็ดแดงหนาแล้วกำลังออกเนาะน้องหนึ่งส่วน
แม่นจ้ะ
กอใหญ่ คือเก็บหมูหวานนี่แหละครับ ดอกได้หน่อยก็จงไว้นะครับ ไม่ก็มาเอาอีก หาเบิ่งไปอีกขอบคุณละ นี่กำลังมาหอดประหันพระเคืองทางนี้นะครับสำหรับการหาเห็ดบดขอนนี่ นี่อีกตัวนี้ โอ้โหนะครับ สวยสวยงามงาม ถ้าเรื่องรสชาตินี่ดอกรุ่นนี้แล้วนะน้องหนึ่ง
แม่น
ถ้าเรื่องความงามต้องหลังเขียวปกคอนครับหรือว่าปลายขาว เป็นปลายขาวนี่เป็นสันเลยได้นี่เนาะ
อืม อืม
แต่ว่าตัวนั้นเหมาะกับการสูบครับแกงกับแข็งกันปลายขาว ต้องรุ่นนี้ครับนี่
น้องนึงมักง่ายกว่านี้อยู่
ต้นใหญ่แห้งเลยครับนี่ประมาณสามคนโอบยืนอยู่นี่ สี่คนแล้วครับถึงพึ่งเพิ่น <laughs> เป็นโอบล่างนะตรงนึง
แล้วก็เอาตัวได้หน่อยก็ปล่อยนะ
นี่ ประเทศนอกเพิ่นนี่ก็จะเป็นเฮ็ดนางลมเพิ่นว่าบ่ตรงนึง คอนสนคอนไม้เกียแล้วคือประเทศนอก ส่งไปอีกครับมือใหม่ก็มาเอาอีก
ไป
นี่นะครับ เดินจังสิ อีกครับ คุณนะเอ้ย งามคือกันครับ สงสัยแบบยืนต้นนี่เพิ่น แห้งก้อนนั่นหนึ่ง
อืมจ้ะ
ลมพัดเพิ่น หมอกข้อนัวอ่อนๆอยู่ครับตั้งค้อนแห้งๆ หมอกเป็นยางหย่อยใบใหม่ติ้งๆเพิ่นนั่นหนึ่ง
หลอบโกอีเทิร์นโดอีเทิร์นผุนน้อยวินเนาะ
แม่นดอกอีเทิร์นแห้งครับตอนนี้กำลังปง
ลองเป็นขาว
ทางพุ่นอีกหนึ่ง เห็นบ่ทางนั้น
ๆโอ้
นี่ดี
เอา
บ่เห็นบ่ว่างั้น
มาหลีกันอยู่นี่สันเด้อ ไปเห็นแต่ทางเจ้าของทาง งามแห่งขาวอ้วนนะ
ขาไปพลอยหนุ่มๆเลยครับ ที่สำคัญหอมขนาดเฮ็ดธรรมชาติแนวนี้ครับ
อุ้ย
นี่แหละครับลักษณะผิวเพิ่น ต้นตะเคียนหิน
อืม
ตัวนี้งาโลนครับบาน
งาลนก็สวย
ลมค่อนข้างแห้งเนาะครับมื้อนี้ สอนเนาะครับพอดีพอดีเลย แกงจะพักเอาแบบ แซ่บๆตนานอีกหนึ่ง เก็บแต่น้ำต้นนี่ละมื้อนี้ <laughs> ส่วนมาก เป็นจังไดละเฮ็ดเฮา นี่ดอกหนึ่งหนึ่งหนึ่ง โอ้งามขนาดนั้นแหละครับพุ่นน่ะ สิเตรียมตาหนึ่งแล้วครับหาอีก ตัวนี้งาวันหนึ่ง
แม่นจ้ะ
งาโลน
โอ้ย
ไว้แน่นะครับ
เห็นบ่ เฮ็ดอยู่แห่งอยู่หกเนาะ
มีน้ำปลากันเนี่ยนี่แหละครับ จึงพยายามเคลียร์มองเอา นี่ครับน้ำต้น
อุ้ย เสียงไว้ทั้งในมีก็มีบ้าน อุ้ยดอกยังสิโผดแท้พี่
งามแห้งบ่
หนาตึ๊ดเลยดิ น่ะ ยังอีกได้มั้นี่
ฝนไปหลายเป็นอาทิตย์เลยเด้
แกงอีกมื้อนี้ นี่ล่ะ นะ โอ้ปวก
ถึงบ่จึงถึง
ถึง พอถึงก็ต้องถึงดอกใหญ่ดอกงามปาน ถึงดอกนี้ก็เอา นี่บ่ดอก
ตัวใดบ่ถึงก็ปล่อยไปหันนะครับ
ดอกเห็ด ขาเพิ่น
ตัวนี้ค้อนสี่นะครับ ค้อนสี่นี่บ่หนาปานใดนะน้องหนึ่ง
นี่จะแต่ว่าดอกนี่งามคักเนาะ
แม่นขายาวๆเลยครับ
คันว่าขอนแค้นหินออกหลายก็ไปเบิ่งนะเฮ้อว่าท่านออกบ่ส่วนหนูอีก ออกหน่อยๆนะ
ก็สิเป็นแนวนี้เบิดละ เพราะว่าเฮ็ดเพิ่นบ่ทันพืชแห้ง
ยังบ่ทันฮอด บ่ทันฮอดรอบขอนบินดีๆเนาะ
แม่น
โอ้โอ้โอ้น้ำปัก
ครับพากัน ฝ่าวนะครับตามวิธี
โอ้โอ้ ให้วินเอาให้แน่น้ำปักว่าซั่นนี่
อ่ะ นี่นะครับ เก็บนำกัน อ่ะหนึ่ง ต้นน้อยเพิ่นครับ แต่ว่า
ตัวนี้
ดอกงาม
มันค้อนสี่ไว้
แม่น นี่นะครับ
โอ้งามหลายอยู่
แดดออกก็ยังเย็นนี่เก่าอยู่ทั้งป่าทั้งเขานี่นะน้องหนึ่ง
อุ้ยมื้อนี้ย่างหาเห็ดขนาดคือโน่น เหงื่อบ่ทันออกอยู่
เก็บไป ส่วนงาตะเคียนหินบ่
แม่นจ้ะแต่ว่าเป็นงาเพิ่นตัวนี้ต้นเพิ่น ยังยืนอยู่วิน
ต้นลมก็บ่ปานใด
บ่ปานใดเนาะวันนี้
บ่ทัน หมัง
มันเปียก
แห้ง ดอกหลุดละลายในปาก
มีดอกเก่าเพิ่นนำติ
มีดอกเก้าข้างก็แซมบ่หลายหนึ่งหนึ่งเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งคอนตนา
นี่ ตัวนี้มันสิดึงออกอ่ะ
หนึ่งเพิ่นมีดอกเก่า
สิได้ดึงออกนำแล้ว
ดอกเก่าแห้งแล้วก็มี
ตัวนี้จึงดอกใหม่
แซมบ่เต็มที่เก็บพี่ก่อนหนึ่งนี่ นี่ นี่ก็
พี่ตัวเพิ่นบ่เสียเพิ่นก็บ่ทันเกิดอยู่เด้
แม่น
เนี่ยละย่างไปเรื่อยๆงั้นมันสิเก็บออกแล้วก็เล็มเอาตัวอ่อนพุ่น
อ่ะเล็มไปเลยเก็บออกนำเด้อบัด นี่เป็นแข็งขาอยู่นี่นะครับ เห็นบ่ครับคันบ่เก็บออกก็
บ่เกิดเด้
บ่เต็มที่นะครับ ทางนี้เลยนึง
ตัวนี้ซุปดิ้นหวดว่าหันดิ้น
เฮ็ดซุปบ่
แม่ไปซุปปั๊บ ได้ซุปหนึ่งอยู่นี่เนาะ
นี่แหละครับกันลักษณะแนวนี้แหละ แกงบ่ได้นะครับนี่แกงเกินแกง
แกงไหนก็ยำบ่ได้ดอก
แต่ว่าเหมาะแก่การเอาไปต้มนะครับแล้วก็ซับ ต้มใส่น้ำปลาร้าแล้วก็ซุปใส่งาใส่ผักแพรวเนาะ
เก็บออกนำพอดีเอาไปซุปแล้วก็ให้เพิ่นเกิดอีกเนาะ
นี่ก้อนนี้เป็นได้หนึ่งหนึ่ง อู้เป็นตาอาบล่ำนะครับ ก้อนบอกกระบอกออกแนวนี้นะครับนี่ จะห้อยกระแตมา ขวดกินแมงใหม่อยู่นี่นะครับ ไปหาไปเบิ่งอีกจะข้าวหนึ่ง ก้อนนี้มีแมันบ่
เข้าที่แล้วได้วิน
งาเพิ่นนะครับนี่
อ่อนๆบ่
นี่ละตื่มกันไปเรื่อยๆ
เพราะว่าเพิ่นยังบ่ทันได้ถอนบินเนาะ
แม่น ก็มีบินอยู่นะครับเก็บมาก็ได้
บินบ่แม่นบินคือยามหนาวแบบหนาวจัดนั่นเนาะ
แม่นบ่คือยามน้ำหมอกนี่น้ำหนึ่งดอกหนึ่งนี่
เออ ตัวนั้นอุ้ย ทั้งบินทั้งหอเลยวินเนี่ย โอ้ดอกนี่คือมาอยู่ผิดแต่
ได้ละ
โอ้โอ้ อุ๊บ เอา
นี่เป็นกรอบอยู่ครับ ยังอีกบ่ในหัน
เอออยู่นี่ยังสองดอกเดียวมันเก็บเลย
นี่อีก
กำลังกำลัง สวยๆเลย กำลัง พอดีฮะ แกงก่อนอีกได้นี่วินแกงอีกแล้วได้นี่
แต่ละรอบบัดนี้เฮ็ดปัวก็แกงไปละเมื่อวาน
เห็ดบัวก็แกง
ก่อนก็ได้ วันนี้ก็สิบ่ได้ไปแล้วนะครับ
ได้ไปดอกสวย <laughs> บ่ายโมง
เที่ยงกว่าๆหนึ่ง เพราะว่า
เธอสิไปหอดเนาะ
ย่างไกลเนี่ยนะครับ
คือน้องนึงบอกไปนั่นล่ะจ้ะ ว่ามันไปบุญทลีกพุ่นติ
หาเบิ่งอีกน้ำเหงาเพิ่นน้ำงาโลนน้ำจังซี่นะครับ บัดคามีดง สภาพดงเพิ่น อ๋อ
เห็ดชุบเห็ดชุบไปวิน
สูบอีกบ่พุ่น
ชุบอีกพุ่น
นะครับขึ้นไปหอดพุ่น
ลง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 หลังพุ่น
นี่ตัวนี้คือรัง
นั่น ยังปลายขาวอยู่ โอ้ ลายหลุนคัก พุ่นน่ะโอ้พอดีเลย
ไปไล่ไต่พี่หนึ่งหนึ่งไปก่อน
ได้ละ
พี่
โอ้ตัวนี้ว่าแมน
ตัวนี้ดึงออกขึ้นรังดำ
นั่น
เอาแต่รังเขียว
เอาตัวนี้ปลายขาวเนี่ย
จังบ่ หยาบแห้ง
กำลังเขียว
เหลือกได้เนาะหนึ่งหนึ่งเนาะ
แม่นจ้ะ สุบใส่ในง่า แกงเห็ดอ่อนๆ
เครื่องเคียงกันพอดี ทั้งซุปทั้งแกง ถึงบ่หนึ่งหนึ่งตัวนั้น
เอาซ้ำถึง
เดี๋ยวจะไม่คำ เหยียบเอา
แข็งแข็งเนี่ยได้เห็ดสุบนี่เนาะ
มาสิเก็บให้น้องหนึ่ง
เดี๋ยวเพิ่นถึงอยู่โอ้ย
ซุ่มสูงๆนี่
เพิ่นก็จะเก็บเองแล้วเนาะงามๆนี่ น่ะ
ถึงบ่ตัวนั้น ถึงจะดอกไต่บ่ อะ อ้าวได้อีกอยู่บ่
เบิดเดือม
โอ้ยมึง นี่นะครับ
โอ้ ยแต่สุบบักใหญ่ ดึงไอ้วิน <laughs> เหนียวดึงอย่างเดียว เอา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 เออเอาแต่โทษเพิ่นอันนี้ละ รังเขียวนี่
ลังดำนะ
ดังดำปล่อยเลย
ทองดำ
จ้ะ
อ่ะแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้านา เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม เอาเห็ดบด ขอน ยืนต้นสุดท้ายแล้วก็สิริภาพพ่อใหญ่แม่ใหญ่ พ่อแม่พี่น้องลุงป้านา เอฟ ซี ทุกท่านกลับบ้านแล้วนะครับ นี่บ่แม่นทางขึ้นห้วยโกนลงห้วยโกนนะครับนี่คือทางขึ้นภูหินด่างนะครับนี่ล่ะเฮ็ดทางมาดีแบบนี้แล้วนะครับ ขึ้นมาได้รถกระบงกระบะแต่ว่าก็ใส่ความระมัดระวังนะครับเพราะว่าเป็นทางเลนเดียวนะครับนี่ แหละครับลักษณะทางพุ่นก็เป็นตะพุ่นผู้เอือดนะครับผม ก็ขึ้นมาจนหอดภูหินด่างพุ่นแล้วนะครับมื้อนี้ ประครับไปเบิ่งผลงานโดยสรุปโดยรวมกับน้องเน่งกันเลยนะครับ สิได้สิมานซ้ำใดนะครับ สำหรับการมาหาเห็ดบดขอนเห็ดลมในมื้อนี้นะครับ พี่นะครับน้องเน่งมา นั่งถ่ายอยู่ใต้ห่ม ต้นหั่งต้นจิกพี่นะครับ เป็นไงน้องเน่งมื้อนี้
มื้อนี้ก็มานสุดยอดมานำหาเห็ดบดก็ได้อยู่หน่อยวินหน่อยแหนนเย็ดๆเลยก็ตาหนึ่งเนาะ
แม่นี่ก็
เป็นเห็ดแกงล้วนๆจ้ะส่วนนี้ก็เป็นเห็ดซุปเนาะ
แม่นี่นะครับเห็ดแกงเขาก็ ดอกงามไม่ได้เนาะน้องนึงเนาะ
แม่นจ้ะ
นี่นะครับ เป็นอ่อนๆล้วนแล้วครับตาหนึ่งตายัดๆเลยนะครับ
แม่นจ้ะ
ตัวนี้ก็เก็บมาเนี่ยนะครับมาเอาไปซุปเนาะตัวนี้น้องนึงเนาะ
ทางสิออกเมื่อเนาะ
แม่นนะครับเพราะว่าจะที่แรกนั้นบ่ค่อยได้เก็บไปให้เนาะน้องนึงเนาะ
ไปเก็บออกจากก้อนเนาะ อ่ะแล้วนะจ๊ะพี่น้องสำหรับคลิปมื้อนี้น้องนึงก็ไปวินกับพาพี่น้องเขาป่าหาเห็ดก็ถือว่าสุดยอดความมันอยู่นะจ๊ะเนาะเห็ดบดอ่อนเฮาก็ตาหนึ่งหยัดๆเลยจ้าส่วนเห็ดซุปเฮาก็ได้หลายซุปอยู่นะจ้าสำหรับคลิปมื้อนี้ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์เด้อจ้าถึงใจอย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกดติดตามน้องนึงกับไอวินเด้อจ้าเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะจ้าเนาะว่าน้องนึงกับไอวินสิพาพี่น้องไปหาอยู่หากินแนวได้แต่ละมื้อเนาะจ้าสำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีจ้าพบกันคลิปหน้าเด้อจ้า
เอาละนะครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม สำหรับการขึ้นเขาเข้าป่านำหาเห็ดบดขอนในมื้อนี้นะครับผม มื้อนี้ก็ตรงกับวันพุธที่ยี่สิบหก พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี่ก็ ก็ยังถือว่าหมานอยู่นะครับผม ได้ตากลัวๆอยู่นะครับเทิงเห็ดอ่อนเห็ดแกงแล้วก็เห็ดซุปนี่แหละนะครับผม พ่อแม่พี่น้องมาหาเห็ดก็หลายแน่นะครับมื้อนี้ ก็มาท่านได้มาก็หมานทุกท่านนะครับ ตามพิกัดที่บอกนี่แหละนะครับผมผู้บ้านหนองเมฆตำบลห้วยคาอำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีนะครับผม ก่อนจากกันนี้นะครับขอขอบบุญขอบคุณทุกกำลังแรงใจจากพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า เอฟ ซี ทุกท่าน ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์จากพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า เอฟ ซี ทุกท่าน ที่ร่วมแนะนำติชมให้กำลังใจเข้ามาในรายการ ผิดพลาดประการใดหรือว่าตอบคอมเมนต์ช้าบ่ทันใจกราบขออภัยพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า เอฟ ซี ทุกท่านไว้นำ อีกอย่างหนึ่งนะครับผมก่อนจากกัน ผมก็สิขออำนวยอวยชัย ให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า เอฟ ซี ผู้ขาทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิป จงประสบแต่โชคดีโชคหมานอย่ามีโรคภัยร้ายใดมากำกาย สุขทางด้านร่างกายและก็จิตใจ คิดหวังสิ่งใด ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา ร่ำรวยเงินทองมั่งมีสุขียิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับผม สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม พบพ้อกันมื้อใหม่คลิปใหม่ครับ